หงแดงเกือบได้มาร์กเกฮีแล้วแต่ดีลนั้นดันมาล่มในช่วงไม่กี่ชั่วโมงสุดท้ายทำไมถึงเป็นแบบนั้นคลิปนี้เรียงไทม์ไลน์ให้ครบเลยนะครับกับการพลาดคว้ามาร์กเกฮีของลิเวอร์พูลก็แน่นอนว่านะครับสำหรับตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหก ของพรีเมียร์ลีกนั้นก็ได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีแล้วกันนะครับสรุปการซื้อขายของลิเวอร์พูลแต่คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงดีลนะครับของมาร์กเกฮีซึ่งแน่นอนว่าเป็นกองหลังนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็ตามจีบมาตลอดนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้และจริงๆแล้วนะครับตลอดทั้งวันนี้เลยนะครับถ้าใครแฟนหงส์เนี่ยติดตามข่าวก็จะรู้ว่าลิเวอร์พูลนั้นโอ้โหใกล้เคียงเลยในการคว้ามาร์กเกฮีคือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับมีข่าว here we go ด้วยนะแต่แล้วนะครับด้วยปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็พลาดตัวนะครับในการคว้ามาร์กเกฮีไปก็ต้องไปรอลุ้นแหละครับว่าลิเวอร์พูลนั้นจะยอมจ่ายเงินหรือเปล่าหน้าหนาวนะครับช่วงเดือนมกราในการซื้อเพื่อจะคว้ามาเลยนะครับหากทีมนั้นกำลังคั่วแชมป์อยู่หรือนะครับจะรอเซ็นฟรีเลยในฤดูกาลหน้าโอเคเดี๋ยวจะมาเรียงไทม์ไลน์สรุปนะครับแล้วก็อนาคตเกี่ยวกับดีลนี้ด้วยเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบเก้า บาทหรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นสามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นมากมาย แอดไลน์มาที่ Berry โฟร์ เค ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดอย่าลืมแอดไลน์มา Berry โฟร์ เค หรือสแกนหน้าจอนี้ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับดีลของมาร์กเกฮีนั้นนะครับก็ตลอดวันที่ผ่านมานี้นะครับลิเวอร์พูลนั้นได้ยื่นข้อเสนอนะครับแล้วก็ CrystalPalace นั้นได้ตอบรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลต้องการนะครับตั้งแต่แรกนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันก็ชักกระเยอะดีลกันนะสำหรับดีลนี้พาเลซต้องการ สี่สิบ ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการเพียงแค่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับอ่ะก็สามารถตกลงกันได้ด้วยราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับและดูเหมือนว่าดีลนี้นะครับจะจบ happy ending ทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับเพราะว่าพาเลซนั้นนะครับก็กำลังจะยืมตัวนะครับอีกอร์ฮูริโอนะครับมาได้นะครับแต่ปรากฏว่าตัวของอีกอร์นี่แหละนะครับที่เป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างด้วยนะครับเกี่ยวกับตัวนะครับผู้จัดการทีมนะครับของ CrystalPalace อย่างกลาสเนอร์ด้วยนะครับที่ค่อนข้างยื่นคำขาดเลยนะครับกับประธานสโมสรนะว่าถ้าหากนะครับยอมปล่อยในตัวของเกฮีไปเขานั้นนะครับก็จะลาออกด้วยมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องนะครับพัลวันพลเกจากดีลที่น่าจะดูง่ายกลายเป็นดีลที่ยากสู่เป็นดีลที่ล้มลงนะครับของลิเวอร์พูลแล้วก็พาเลซในดีลของมาร์กเกฮีโดยก่อนหน้านี้นะครับทางด้านกุนซืออย่างกาสเนอร์นั้นนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าไม่ต้องการปล่อยนะครับตัวของเกฮีนะครับแต่ประธานสโมสรอยากจะปล่อยนะครับเพราะว่าไม่อยากจะเสียฟรีประเด็นเลยเนี่ย CrystalPalace นั้นเนี่ยก็ดีลเรียบร้อยแล้วนะครับกับไบรตันในการยืมตัวนะครับอีกอร์มาแต่พอถึงขั้นนะครับจะเซ็นสัญญากันปั๊บอ้าวปรากฏว่านะครับกาสเนอร์ผู้จัดการทีมของ CrystalPalace นั้น กลับไม่การันตีนะครับว่าทางด้านของอีกอร์นั้นจะได้ลงเล่นหรือเปล่านะครับเลยทำให้อีกอร์นั้นก็เปลี่ยนใจนะครับและย้ายนะครับที่จะไปเซ็นนะครับกับเวสต์แฮมในช่วงนะครับสองชั่วโมงสุดท้ายนะครับก่อนที่ตลาดจะปิดโดยในตอนนั้นข่าวก็ยังมีการระบุแหละครับว่าอ่ะยังไงก็แล้วแต่นั้นเกฮีนะครับก็ยังจะได้ย้ายไปลิเวอร์พูลเหมือนเดิมเพราะว่ามีการตรวจร่างกายเสร็จแล้วเซ็นสัญญาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่ CrystalPalace นั้นนะครับมาตราประทับในการเซ็นสัญญาสุดท้ายแต่ปรากฏว่านะครับจริงๆต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับว่าอีกอร์นั้นก็ไม่ได้ย้ายไปเวสต์แฮมนะโดยบอกว่าเป็นการตรวจร่างกายไม่ผ่านแต่ไม่รู้ไม่ผ่านเพราะว่ามันไม่ทันหรือว่ายังไงนะครับแต่ก็นั่นแหละครับในท้ายที่สุดแล้วทางด้านอีกอร์นั้นก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับแต่ประเด็นหลักๆเลยเนี่ยพอหลังจากนั้นนะครับมันถึงเวลานะครับในช่วง deadline เนี่ยคือในเวลาในไทยเนี่ยก็จะประมาณตีหนึ่งใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่านะครับถ้าหมดเวลาปั๊บมันยังสามารถต่อเวลาได้สองชั่วโมงในกรณีที่ลิเวอร์พูลนั้นยื่นเอกสารทันนะครับซึ่งปรากฏว่าลิเวอร์พูลก็ยื่นเอกสารได้เหลือเพียงแค่พาเลซนั้นนะครับที่จะมาเซ็นตราประทับแต่มันก็มีกลิ่นแมงๆมาแล้วนะครับเพราะว่าคนของพาเลซนั้นก็ไม่ได้มานะครับในการพูดคุยกับลิเวอร์พูลในช่วงท้ายเลยทำให้ในท้ายที่สุดแล้วดีลนั้นนะครับก็ล่มลงนะครับเลยทำให้นะครับมาร์เกฮีนั้นก็ไม่ได้ย้ายมาลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าขาดตราประทับละในช่วงท้ายนะครับในการเซ็นสัญญาก็นับว่าเป็นความน่าเสียดายแล้วกันนะครับคือถ้าเรียงจากไทม์ไลน์ลิเวอร์พูลเกือบจะได้แล้วแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับกุนซือนั้นเนี่ยก็ไม่อยากจะปล่อยนะครับในตัวของมาร์เกฮีนะครับแล้วก็มีการงัดกับประธานแล้วด้วยความที่กุนซือการ์เนอร์นั้นเนี่ยก็ทำทีมคว้าแชมป์มาได้นะครับก็ราศีดีอะเนาะจึงทำให้นะครับการที่ประธานสโมสรนั้นจะไปงัดกับการ์เนอร์ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยได้ซ้ำนะครับเลยเป็นที่มาที่ไปแล้วกันที่ทำให้ดีลนี้ล่มไปอ่ะในท้ายที่สุดแล้วนะครับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก็จะเหลือกองหลังอาชีพสี่คนนะครับก็จะมีฟานไดโคนาเต้เลโอนี่แล้วก็โจโกเมสรับจบนั่นเองซึ่งจริงแล้วก็อาจไม่ได้ปัญหาขนาดนั้นนะก็ยังมีเอนโดที่ถอยมาเล่นได้นะครับผมว่าในท้ายที่สุดแล้วอาจจะไม่ได้กองหลังอย่างเกฮีมาเราก็ต้องไปรอดูซึ่งลิเวอร์พูลนั้นก็อาจจะมีการยื่นซื้อต่อนะครับในเดือนมกราคมนะครับและค่าตัวนั้นอาจจะถูก drop ลงมาแน่นอนอาจจะอยู่ในหลักนะครับยี่สิบล้านปอนด์ถึงยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับซึ่งลิเวอร์พูลนั้นก็คงอยากจะซื้อเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันอยู่ในช่วงลุ้นแชมป์จริงๆนะครับยังไงการมีมาร์เกฮีในช่วงมกราก็จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นการตัดปัญหาไปด้วยนะครับเพราะว่าก็ไม่มีอะไรการันตีนี่ว่านะครับเกฮีนั้นจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าในการเซ็นสัญญาไปทีมอื่นเลยทำให้อ่ะเดี๋ยวลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็คงจะไปเดินหน้าต่อและการสำหรับดีลของมาร์เกฮีหลังจากนี้แต่ก็ต้องบอกก่อนแล้วกันนะว่าวันเวลามันก็เปลี่ยนไปนะครับบางทีแล้วมกราลิเวอร์พูลนั้นก็อาจจะไม่ได้เสริมมาร์เกฮีก็ได้ใครจะไปรู้นะครับทุกสิ่งเปลี่ยนได้หมดแหละแต่หลักๆแล้วโดยส่วนตัวผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็คงอยากจะได้นั่นแหละสำหรับมาร์เกฮีนะครับเป็นนักเตะอังกฤษนะครับได้ค่า เอช จี แน่นอนนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีสภาวะความเป็นผู้นำสูงสามารถเลี้ยงบอลได้นะครับมีจังหวะอ่านเกมที่ดีนะครับออกบอลก็ดีด้วยนะครับค่อนข้างตรงคอนเซปต์เลยกับนักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องการคือจริงๆแล้วเนี่ยสมมตินะถ้าลิเวอร์พูลแบบว่าขายฟันไดไม่ได้ขายเราเอาแบบว่าไม่มีฟันไดแล้วในอนาคตเกฮีสามารถทดแทนได้นะสำหรับผมนะครับอาจจะไม่ได้ดีนะครับเทียบเท่ากับฟันได แต่อยู่ในสภาวะละกันนะครับการเล่นหรือสภาวะความเป็นผู้นำนั้นนะครับที่ออกแนวคล้ายกับฟานไดอ่ะก็ส่วนหนึ่งนะเป็นนักเตะนะครับตามสเปคที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการก็ต้องรอดูว่าในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเสียดายหรือเปล่ากับการที่ลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้มาร์กเกฮีนะครับและลิเวอร์พูลนั้นจะกลับไปซื้อดีลนี้ควรหรือไม่ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ